สวัสดีเพื่อนๆชาว Rebirth RAYCITY ทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำการลงคลิปสอนเหวี่ยงแบบบ้านๆไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการสอนเหวี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่เอาไปใช้งานจริงนะครับ โดยมีตัวละครเพิ่มเติมมาในคลิปนี้คือ ผมจะวิ่งคุณลุงผู้รีบร้อนให้ดูด้วยนะครับ เกริ่นเรื่องพื้นฐานเล็กน้อยก่อนนะครับเผื่อมีใครยังไม่เคยดูในคลิปแรกนะครับ ก็เรื่องพื้นฐานเรื่องแรกก็เป็น buff ก็มี 3 buff นะครับ เป็นทิวโฟกัสเลเวล9นะครับ แล้วก็เคลียร์ไมล์ เลเวล8นะครับ แล้วก็ Max SP เลเวล8นะครับ เป็น 988 นะครับ buff ที่ผมใช้นะฮะสำหรับคนที่ยังเหวี่ยงไม่แข็งนะครับ ไอเทมที่ผมแนะนำนะครับ มีด้วยกัน 2 ชิ้นนะครับ ไอเทมชิ้นแรกเป็นเครื่องรางแกงหน้าวัวนะครับ ใบที่ 2 เป็นใบที่ทำให้ SP ของเรารีเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ชื่อว่า SP Restore นะครับนี่ครับใบละ140,000นะครับ เมื่อก่อนมันแพงนะครับ แต่ตอนนี้ราคามันเท่ากับใบแกงแล้วครับ ถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็เอามาใช้ได้นะครับสำหรับใบแกงแล้วก็ใบ Restore SP นะครับ2ใบนะฮะ แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมจะวิ่งแค่รอบเดียวนะครับ รู้สึกเสียดายใบนะครับ ถ้าวิ่งแค่รอบเดียวแล้วทิ้งใบไปเลยนะฮะ ผมจะตัดมาตอนวิ่งอีกทีนะฮะ โอเคก่อนจะไปวิ่งเดี๋ยวผมทวนก่อนเนาะว่า ขั้นตอนการเหวี่ยงมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ add ปุ่มคีย์บอร์ดขึ้นมาด้านหน้านะให้เห็นแล้วนะครับ น่าจะไม่บังทางหรอกมั้ง ไม่รู้ดิ บังก็บังไม่บังก็ไม่บังนะ <laughs> วิธีการเหวี่ยงแบบแรกก็เป็นการ drift ไปก่อน แล้วก็กด Z หรือ X ในจังหวะที่เราดึงหน้ารถกลับมานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับแบบแรก แบบที่ 2 จะเป็นการเอาใหม่ก็เมื่อกี้เบลอเอาใหม่ก็คือแบบแรกผ่านไปนะอันนี้เป็นแบบที่2นะครับก็คือเป็นการกด Z หรือ X 2 ครั้งในจังหวะที่เราดริฟครั้งแรกนะครับ ก็คือแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็แบบแรกกับแบบ2เนี่ยแบบแรกจะคุมรถง่ายกว่า แต่ความเร็วจะขึ้นช้ากว่านะครับ แบบที่ 2 ความเร็วจะขึ้นไวกว่า แต่จะคุมรถยากกว่านะครับ ก็ฝึกทั้ง 2 แบบครับ แล้วก็เอาไป adapt ใช้ในแต่ละสถานการณ์กันเองนะครับผมเรื่อง adapt ใช้แต่ละสถานการณ์นี้ไม่สามารถสอนได้นะครับ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ คือเดี๋ยวเล่นๆไปก็ทำได้เองนะฮะต่อมาเป็นแบบสุดท้ายแบบที่ 3 ก็คือกด Z และ X ทั้งจังหวะที่ drift ครั้งแรกและก็ drift กลับนะครับ
นี่ครับประมาณนี้นะไม่มีใบแกง SP มันก็จะดูน้อยนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่แต่ผมว่าคนดูน่าจะเข้าใจ <laughs> อีกทีหนึ่งดิฟครั้งแรกก็ เข้าไปแล้วก็ดิฟกัน นี่ครับ ประมาณนี้ วิธีนี้จะให้ความเร็วที่เร็วกว่าในแบบแรกแต่
ไม่เท่าแบบที่2นะครับแต่คุมรถง่ายกว่าแบบที่2นะฮะประมาณนี้แล้วกันในขั้นตอนของการเคาะสนิมเตือนความจำนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลย
เดี๋ยวผมจะใช้คำว่าอะไรดีไม่รู้ว่าจะอธิบายไหมหรือว่าจะวิ่งให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีแล้วกันนะวิ่งเลย ก็ยังไม่ได้สอนแบบกระโดดกบเนาะ ผมจะพยายามเหวี่ยงในแบบที่ ผมสอนแล้วกัน กระโดดกบ ยังไม่ได้สอน ก็เอาไว้ก่อน ก็เหวี่ยงไปครับ ผมเวล80แล้วด้วยมันก็ ดูง่ายนะ มันเคยชินกับกระโดดกบจริงๆนะ ขอให้ด้วย คือไม่มีใบแกงเนี่ยกระโดดกบมันจะ ประหยัด SP มากกว่า นะครับก็ เหวี่ยงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีมาอีกคลิปนะครับเป็นของ เด็กสาวด้วยนะครับ ถ้า การตอบรับดีนะ ดูยังไงตอบรับดีไม่ดีก็ กดไลค์กดซับมาแค่นั้นนะครับ <laughs> มีคนดูผมก็ จะทำคลิปออกมานะฮะ อันนี้ผมชนนะ มันก็จะเอื่อยๆนิดนึงนะ ก็ได้อยู่ครับ เพราะว่า <laughs> ตามสภาพแหละฮะผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เหวี่ยงเก่งมากนะครับ ผมแค่เล่นเยอะนะ <laughs> ไปครับ หลักสำคัญในการเหวี่ยงก็คือการ เฉี่ยวรถนี่แหละครับ เฉี่ยวรถเพื่อ หา SP นะครับ คือการเหวี่ยงเนี่ยมันต้องใช้ SP เยอะกว่าการวิ่งธรรมดานะครับ ทำให้การเฉี่ยวรถนี่มันสำคัญนะครับ คือมันส่งผลกันเป็นขั้นบันไดนะ ถ้าเฉี่ยวรถเก่งก็จะมี SP ถ้ามี SP ก็จะเหวี่ยงได้ ถ้าเหวี่ยงได้ ก็จะวิ่งผ่านนะฮะ <laughs> ถ้าเราติดขั้นไหนขั้นหนึ่งมันก็จะ ทำให้เรา อาจจะวิ่งไม่ผ่าน อาจจะมีปัญหา อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ก็สู้ๆครับ สำหรับใครที่กำลังฝึกอยู่ เพราะว่ากว่าผมจะเหวี่ยงเป็นก็ เนิ่นนาน ผมบอกเลยว่านานมาก อันนี้ก็ ถึงเส้นแล้วครับ อ่ะ กดถ่ายรูปหน่อยวะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับตะไคร้ <laughs> Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ว้าว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าหากว่าอยากได้คลิปโดดกบก็ลองคอมเมนต์ลองกดไลค์มาหน่อยนะ จริงๆโดดกบมันไม่ยากมากนะฮะ แต่ถ้ามีคนอยากดูก็เดี๋ยวจะทำ EP แยกออกมาให้เลยนะฮะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แต่วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ